สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยว วันนี้ว่างๆนะครับ วันว่างๆ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางกัน เดี๋ยวเรา จะถ่ายบรรยากาศการขับ แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับ กับ Scania Opticruise วันนี้ลงคลิปบ่อยหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนยางที่ในตัวเมืองกัน นะครับ เดี๋ยวเรา ขับกันไป เตรียมตัวออกงานนะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปวิ่งงานละ ไป โอเค ไปครับเพื่อนๆ เงียบๆเดี๋ยวปลดเบรกมือก่อน เข้าคาร์ดเหยียบคาร์ด ไฟพามาอยู่ตรงนี้นะครับ ไปกัน มี มีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าให้ลองลองเล่นแมนนวลว่างั้นจะประหยัดน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นแมนนวลตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ เอ เนาะเราเล่นแมนนวลลองดู เพื่อนบอกว่าถ้าถ้าเล่นแมนนวลมันจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ แล้วก็คือห้ามเกินรอบสิบห้าว่างั้นอ่ะโอเค ลองทำตาม พี เอฟ ซี บอกนะครับ อ่าเกียร์สี่ไปเรื่อยๆครับผม ผมก็คิดว่ามันก็ น่าจะช่วย save ไปได้ละมั้งเพราะว่าเราสามารถเลือกรอบเอง ลองดูครับ ลากหน่อย ไปเปลี่ยนยางครับเพื่อนๆ เปลี่ยนยางกัน สบายนะ ปีกนก มันนิ่งดีอะครับ เวลาขับแล้วมันแบบ คือด้วยความที่รถมันไม่ได้ทรง ทรงมันไม่ได้สูงมากครับ ก็เลยทำให้ตัวถังไม่ได้แบบ โยกเยกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ นิ่งดีเวลาเข้าโค้งนี่ยอมรับเลย ขึ้นเนิน ตอนนี้ก็อยู่เกียร์เจ็ด ความเร็วหกสิบ ไกลอยู่นะครับ เมืองเลยก็ สามสิบ กิโลจากบ้านผมเข้าไปในตัว ตัวจังหวัด ไกลอยู่พอสมควร ถือว่าวอร์มรถไปด้วยครับ โอ้ข้างหน้ามันฝนจะตก อู้อย่าตกนะฝน อุตส่าห์ล้างรถมาแจ่มๆเลย นะครับ อืม แล้วเราก็ ตบบวก โอเค เปลี่ยน ตอนนี้เกียร์แปดละ หมดแล้วครับ เกียร์สุดท้าย ลงเกียร์สุดท้าย เกียร์แปด นิ่งดิ คือด้วยความที่มัน มันเป็นรถห้างนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างอะไรก็ ทางวิศวกรของ ของคนที่ออกแบบอ่ะ ของออกแบบ Scania รถบัสตัวนี้ก็ ก็ได้วางแผนมาละ มันก็ มั่นใจนะครับ ด้วยความที่ เป็นรถห้างเนาะ ชื่อมันก็บอก อย่าง อย่าง อย่างรถประกอบเนี่ย ชื่อ ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ารถประกอบใช่ไหมครับ อ่า ประกอบโดยช่าง อ่า ช่างบ้านโป่งอย่างเงี้ยครับ อ่า ช่างอู่นั้นอู่นี้อย่างเงี้ยครับผม ก็ ก็ในวงการรถบัสเนี่ย ช่างที่ประกอบคัสซีก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันหลายท่านนะครับ ที่ขึ้นชื่อ อ่า ช่างนั้นช่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่าง ต่างอู่ก็ต่างมีฝีมือมีความน่าเชื่อถือมีความศรัทธาของลูกค้า ก็แตกต่างกันไปนะครับ อ่า อย่าง อย่างเงี้ย พอเกียร์แปดเราจะลงเกียร์เจ็ดใช่ไหม เราก็แค่ดันไป พอลบปุ๊บ เห็นไหม มันก็เปลี่ยนเกียร์ให้ โดยที่เราก็ ไม่ได้เหยียบคลัตช์ นี่ก็คือเป็น เป็นเทคโนโลยีของเกียร์ Opticruise ของ Scania ณ ณ รุ่นนี้นะครับ ณ รุ่นนี้ที่ อ่า พัฒนาต่อมาจาก เกียร์ เกียร์รอ หรือ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเกียร์ Comfort Shift อ่า <laughs> โชว์ โชว์ภาษาอังกฤษซะหน่อย Comfort Shift อ่า จาก จากเกียร์รอหรือ Comfort Shift เนี่ย ก็พัฒนาต่อมาเป็นเกียร์ Opticruise นะครับ อ่า มีเพื่อนๆตอบ ตอบคอมเมนต์ผม ผมก็ได้ความรู้จากเพื่อนๆหลายท่านนะ อ่า เขาบอกว่าเกียร์ Opticruise ตัวนี้มันก็มีทั้ง ไม่ใช่ว่ามีอยู่ที่ สี่สองศูนย์ อย่างเดียวนะครับ สามร้อยแปดสิบ ก็มี นะครับ สามร้อยแปดสิบ ก็มี แล้วก็ตัวที่พัฒนาจาก อ่า ตัว หนึ่งสองสี่ อ่ะ ที่ขึ้น K Series ไปแล้วอ่ะ ก็ยังใช้เกียร์ Opticruise อยู่นะครับ แต่ว่าระบบการสั่งการฟันเฟือง ระบบเครื่องก็จะเปลี่ยนไปเลย อ่า ตัวนั้นเนี่ย จากการพูดคุยกับช่างเนี่ย ถึงว่าจะเป็นเกียร์ตัวเดียวแรงม้าเท่ากันเนี่ย แต่อัตราการวิ่งประหยัดน้ำมันกว่า แล้วก็วิ่งดีกว่า แรง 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 แรงต้นดีนะครับ แรงต้นออกตัวดีนะครับ แต่ปลายๆก็จะเท่าๆกันครับ เห็นช่างผู้ชำนาญการพูดให้ฟังนะครับ ผู้ชำนาญการพูดให้ฟัง สมัยก่อนนะพูดถึง พูดถึงการ การเล่นรถเนาะ ผมก็อันนี้พูดจากตัวเองแล้วกัน จำได้เลยเล่นรถคันแรกเนี่ย รถ Scania ด้วยความที่เราเหมือนเราก็ศึกษาก่อนอยู่นะ ศึกษาทีนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าโอเคอะ Scania เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆในวงการรถบัส สามศูนย์ เราก็เลยตัดสินใจเลือกรถคันแรก สมัยนั้นนี่รถห้างแพงมาก ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะ โอ้ แตะไม่ได้เลยรถห้างเนี่ย ได้แต่ฝันสำหรับผมนะ ทีนี้ซื้อรถคันแรก ซื้อรถจังหวัด จังหวัดอะไรวะ มัน มันอยู่หาดใหญ่ ผมจำได้เลย ไปซื้ออยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดอะไรเพื่อนๆ อย่าลืมละ ผมก็คิดว่าหาดใหญ่เป็นจังหวัดตลอดเลยนะ เพราะมันเป็นเมืองใหญ่ เออ ผมซื้อรถคันแรกที่นั่น นั่งเครื่องบินไปเลย จำได้ เป็น Scania เครื่อง หนึ่งสองสี่ ช่วงล่างรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด ตอนตัวนั้นน่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งสาม ช่วงล่างเป็น หนึ่งหนึ่งสาม เกียร์เป็น เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เฟืองท้ายนี่ ถ้าไม่รู้เป็น สิบสี่สามเก้า หรือว่า สิบสี่ อะไร ก็โอเคนะ แต่จากที่เคยใช้เกียร์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง มาของ Scania มันเป็นเกียร์ low high สิบ เกียร์ใช่ไหมครับ low high สิบ เกียร์เนี่ย ผมน่าจะขับเป็นการเล่นรถครั้งแรกมั้ง แล้วไม่มีประสบการณ์ ไม่ขับไม่เป็นเลย ต้องยอมรับแบบคนโง่ๆไปเลยว่าทำคือจังหวะดีดยังไม่แข็งแรงอ่ะ ผมดีดไม่เป็นอ่ะ ทำให้ก้ามปูอ่ะแตกเปลี่ยนบ่อยนะครับ เวลาสับเกียร์มันสับหลายเกียร์เนาะ แต่ว่าไอ้พวกเกียร์ low high มันก็มีข้อดีอยู่นะ มันก็ขึ้นเขาดี อ่า ขึ้นเขาดี ขึ้นเขาดี จากตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นเกียร์อีซู ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> จากที่เป็นรถ Scania ทั้งดุ้น พอมาใส่เกียร์อีซู กลายเป็นรถผสมเลย ว้าวุ่นเลยทีนี้ มันว้าวุ่นตรงไหน มันไม่ลงตัวกับเฟืองท้ายทีเนี้ย ปลาย ปลายได้แต่ต้นไม่ได้ ต้นนี่ต้องได้ลากเกียร์แบบ โอ้ กินน้ำมันขึ้นเยอะนะครับเพื่อน ทีนี้เราก็ไม่ได้เก่งซะด้วย ทีนี้ไม่ได้เก่งแบบเออต้องเฟืองท้ายนับฟันเฟืองเกียร์กี่รอบ เฟืองท้ายกี่รอบจะอะไรยังไงคำนวณกัน อ่ะคนนี้ก็บอกว่าต้องใช้ลูกนี้ อ่ะ แต่ทีนี้การ การทดลองแต่ละครั้งมันก็มีค่าใช้จ่าย ไหนจะยกเกียร์ ไหนจะซื้อเกียร์ ไหนจะแผ่นคลัตช์ ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ตรงรุ่นกันน่ะ เพราะว่าเครื่องอีกยี่ห้อ เกียร์อีกยี่ห้อ ไหนจะแท่นจับเกียร์ มั่วซั่วไปหมด <laughs> ผมก็เลย เริ่ม เริ่ม เริ่มมีความรู้สึกซึมซับในการที่มีความอยากจะเล่นรถห้างตั้งแต่ตอนนั้นเลย รู้สึกว่า เฮ้ย มัน ทำไมเราต้องมาปวดหัวกับไอ้เรื่องแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เออ น่าจะไปปวดหัวกับเรื่องแบบ เออ หางานยังไง วิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นประสบการณ์ อยากจะระบายให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นรถ ใครเล่นรถก็ ก็ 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 ก็รีไป รีข้ามไปครับ หรือไปดูคลิปอื่นรอ <laughs> นะครับ ผมก็แค่เล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนั้น ก็เลยตัดสินใจ อ่า อ่า ลืมพูด ลืมพูด ตอนนั้นเป็นทรงใบไม้ ทรงใบไม้จำได้ละ ทรงใบไม้ มา ตอนนี้เรามาถึงเมืองเลยแล้ว ใกล้ถึงร้านยางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถึงแยกข้างหน้า เพื่อนๆใครยางมาส่งมาเสียก็ ก็ร้านนี้ได้นะ มิชลิน วิสโตเนี่ย อยู่ตรงสี่แยกโรงพยาบาลเมืองเลยพอดีครับ ตำรวจ ตำรวจ นะครับ ถึงร้านยางละ ยางราคาเท่าไหร่เนาะ
กี่เดือน
ฮะ
มันอะไรไปพุ่น
เออมันบอกเข้านี่ได้เลยว่างั้น เดี๋ยวไปถามราคายางกัน มาครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางล้อจักรกัน
แต่ก่อนอันนี้ล้อแปดนะ
อันไหนนะ อ๋อ
แค่นี้ล้อแปด
ใช่ใช่ คือยางมันเริ่ม มันเริ่มแตกขอบนะครับเพื่อนๆที่เปลี่ยน มันเริ่มแตกอย่างนี้แล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนออกเลย เวลาขึ้นแม่แรงก็ขึ้นตรงเขาควายนะครับ เหล็กมันแข็งดีตรงเนี้ย อย่าไปขึ้นตรงหูโช้ค บอกช่างด้วยนะ บางครั้งไปขึ้นไปขึ้นผิดที่นี่ก็อันตรายนะครับ รอบก่อน ล้อจักรผมใช้เป็นแม็กซีนนะครับ มันก็ save ราคาไปได้เยอะพอสมควร ถ้าใช้มิชลิน แต่มิชลินใช้ล้อหน้าครับ มิชลินใช้ล้อหน้า แต่ล้อจักรล้อแปดเนี่ยจะเป็นแม็กซีดเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งมันก็อยู่เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ อันนี้ที่เมืองเลยนะ ที่อื่นผมไม่มั่นใจ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็กลับบ้านมัน กลัว กลัวมันไปรั่วระหว่างทางหรือมันไปเป็นอะไรระหว่างทางเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะ ใช้ลมยิงออกเลย ยางรถบัสเนี่ยก็ไม่มียางในนะครับ ไม่มียางใน เดี๋ยวใช้เป็นยางอะไหล่ได้ ใช้เป็นยางอะไหล่ เติมลมเพื่อนๆเติมกันเท่าไหร่ แต่ของผมนี่เติมเติมร้อยยี่สิบ ลมระดับลมร้อยยี่สิบหนักน่าดู หนักหนักหนักไปจะเปลี่ยนเส้นเดียว เส้นนี้ยังได้อยู่เนาะ
ได้
ยังยังเออยังได้อยู่
ไอ้อันนั้นมันล้อแปดนะพ่อเปลี่ยนออก
อ่า นี่ครับล้อจักรก็เป็นดิสเบรกเหมือนกัน เป็นดิสเบรก โอ้ดูงี้แล้วล้อล้อในน้อยใจเนาะแบบไม่ได้ล้างมันเลยอะสกปรกเลย แต่ว่ามันก็อยู่ด้านในนะพอเราแบบเวลาวิ่งมันก็เลอะมันก็ล้างยากเข้ามา เวลายิงน็อตเข้าไปมันก็อัดไปคู่เลย ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางตอนใส่ ไหนครับ ไหนครับ
ดอกนี้ มีดอกนี่ครับดอกนี่
อ๋อ แม็กซีดมีดอกนี้
เออกับดอกนี่สองดอก อันนี้จะนาน้อยแน่อันนี้นากว้างแน่
อ๋อไอ้นี่หน้ากว้าง
สองเก้าห้า แมนครับ
แต่สองเก้าห้าเหมือนกัน
แมนนี่ได้เบอร์อยู่นี่ นี่ เบอร์ยาง
อ๋อสองเก้าห้าแต่หน้าคนละหน้าเฉย
ตั้งที่ดอกตั้งที่หนาคือ
เออเอาหน้า
สองเก้าห้าคือกัน
อ๋อแต่สองเก้าห้าเหมือนกัน
ครับ
เอาหน้าแบบไหนดีวะ เอาแบบนี้แล้วกัน
อย่างนี้เนาะ
แมนครับ
ครับ
เอา เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแม็กซิสมันมีสองหน้า ปกติมาเปลี่ยนก็ เขาก็หยิบไปให้หมด อ่ะครับครับครับอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหดงยาง อ๋อ หูนี่เข็นออกไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย ลืมลืมโทรมาบอกเฮียแกไว้ว่าจะเข้ามาเปลี่ยนยาง <laughs> อ๋อมีสองลาย เพื่อนๆใช้ลายไหนกันอันนี้ก็คือสองเก้าห้านะขนาดยางยางของรถบัสสองเก้าห้า สองสอง จุดยี่ห้าแต่ว่าหน้ามันคนละหน้าผมเลือกอีกหน้าหนึ่ง ป่ะ โอ้โหนี่ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเลือกหน้านี่ไม่รู้เลยนะเพราะว่าปกติเปลี่ยนยางรถบัสก็คือสองสองเก้าห้าแล้วก็บอกเพื่อนว่ายางรถบัสเงี้ยเขาก็จะ เออเพิ่งเพิ่งมารู้ว่ามีหน้าแบบนี้แต่ว่า เมื่อกี้ที่ผมเลือกคือเลือกที่มัน มัน มันให้มันดูเหมือนเรียบๆหน่อยครับ โอ้ นี่คิดในใจนะ <laughs> โหนี่หนาตึบเลยไปไปเปลี่ยนยางกัน ทาสไลด์นะ
ของเขาเติมร้อย
อันนี้สไลด์
แต่มันแล่นฮอดแล้วมันเพิ่มทุกบอก
เพิ่มจักหาจักคิดนี่นะ
เพิ่มทุกทิศบอก
เออไม่หาหา
ใส่สไลด์
เติมร้อยยี่สิบห้า
เพื่อให้มันลื่นแล้วมัน งัดง่าย
เติมเติมขนาดไหนว่าก็ดี ร้อยเท่าไหร่
หากันเลยบัตรเจอ
ร้อยยี่สิบห้าพ่อเนาะ
อืม
ว่าเพิ่มแปดบอลแล้วก็ บวกไปอีกแล้ว
ปอง ตอนนี้ก็ใส่ยางเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนยิงทุกล้อก็น่าจะเสร็จแล้ว หน้าหน้ามันหน้ามัน โอเค เปลี่ยนยางเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยครับ ไม่มีอะไรวันนี้ เออ ประมาณใช้เวลาเปลี่ยนยางประมาณ เท่าไหร่วะ สามสิบนาทีได้ เดี๋ยวเราจะอยู่เทิร์นข้างหน้านะครับ ตีไฟเลี้ยวชะลอความเร็วแต่เนิ่นๆหน่อยครับรถบัส โค้งนี้นี่ผมไม่เคยกะผลผมปกติผมจะอยู่เลนที่สอง มันมีเลนกลับรถเนาะแล้วก็เลนที่สอง รอบที่แล้วกลับไม่พ้นได้โยก รอบนี้ต้องอยู่เลนนี้นะครับ โอ้ แม่ง <laughs> ไม่ไหวไปไปรถเยอะมากครับ อันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยู่เทิร์นหน้าแล้วกันครับ อันตราย นะครับ โอเค เดี๋ยวว่ากันต่อ ก็ออกมาจากในเมืองแล้ว เราเปลี่ยนยาง เส้นหนึ่ง แต่ว่าผมเปลี่ยนเส้นเดียวนะ ที่จริง จริงๆมันต้องเปลี่ยนสองเส้นน่ะ มันถึงจะ ความเสมอของยางมันถึงจะเท่ากัน แต่ว่าเปลี่ยนเส้นเดียวไปก่อน แต่ว่าเส้นนี้ก็จะทำงานหนักหน่อย ก็เดี๋ยววิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งงานได้ตังมา แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนอีกเส้นหนึ่ง ครับ นี่แหละครับ คือ คือความหมายของ อ่า เวลารับงาน เวลาวิ่งงานก็ สำหรับ สำหรับใครที่จะเข้าสู่วงการรถบัส หรือใครที่มองว่า โอ้ รถบัสนี่วิ่งได้เงินเยอะ มันก็ได้เยอะนะ ถ้าว่าได้เงินเยอะนะครับ แต่ ค่าซ่อมบำรุงอย่างที่เพื่อนเห็นน่ะ เมื่อกี้เปลี่ยนยางก็ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แม็กซีดเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น เป็น เป็นมิชลิน เป็น อ่า บิตโตน อะไรยี่ห้อ ที่มันมีชื่อเสียงหน่อยก็ เส้นละ เก้าพัน หมื่น หมื่นสอง หมื่นเอ็ด แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่พื้นที่ครับ อันนี้ก็ ใช้ราคาย่อมเยา ประมาณหนึ่งปีผมก็เปลี่ยนทิ้งละ ใช้สักปีหนึ่งก็เปลี่ยนออก ปีหนึ่งก็เปลี่ยนออก ถ้าเราวิ่งเยอะ ถ้าเราวิ่งน้อยก็อาจจะปีครึ่งอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เจ้าของรถ นะครับ ค่าซ่อมพวกนี้เราก็อย่าลืมนะเวลาเราวิ่งงานเนี่ยส่วนมากเนี่ย เป็นเงินเครดิตไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือ หรือหรืออ่าธุรกิจ อ่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นเงินเครดิตถ้าเป็นเงินสดก็ดีไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เวลาเรามาซ่อมเนี่ยเราส่วนมากไม่มีซ่อมเครดิตซ่อมเงินเซ็นเอ้ยซ่อมเงินสด นะครับ เวลาซ่อมเนี่ย ซ่อมเงินสดตลอดเลย นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกไป
วิ่งวิ่งงานหนึ่งก็ได้กำไรมาก็ ค่าซ่อมก็ สูสีกับค่าวิ่งรถนั่นแหละครับ ก็คิดให้ดีนะครับใครที่จะวิ่งมาสู่วงการรถบัสเนี่ยก็ หลายคนเข้ามาแล้วก็ต้องพัดพรากจากกันไป บางคนผ่อนงวด ก็งวดก็สูง งวดก็สูงกำไรก็เหลือน้อยค่าซ่อมก็เงินสด เจอ อย่างผมนี่ เจอสามสี่งานเงินเซ็น เงินเซ็นสามสี่งานเงินเซ็นเป็นแสนนะค่าวิ่งงานเวลาวิเติมน้ำมันเติมเงินสด ซ่อมซ่อมเงินสดจ่ายลูกน้องเงินสด ก็จุกเหมือนกันนะครับ <laughs> จุกเหมือนกันนะวิ่งรถใครว่าไม่จุกจุกเหมือนกันนะ มันต้อง ต้องเผื่อทุนสำรองด้วยนะครับ เผื่อเงินสำรองด้วยอย่าคิดว่า เออส่งงวดสิ้นเดือนมาเอาตัวมันเลี้ยงเงี้ยมันก็จริงอยู่ครับเอาตัวมันเลี้ยง แต่บางครั้งเฒ่าแก่ก็ต้องเลี้ยงตัวมันด้วย <laughs> มันต่างคนต่างเลี้ยงกันนะครับ ต้องต้องวางแผนจัดการให้ดี อันนี้เราก็เปลี่ยนยางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับเข้าบ้านแล้วครับ อันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะว่า ถ่ายวิดีโอตอนขับให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ถ่ายเราก็ถ่ายให้ดูด้วย ถ่ายวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเปลี่ยนยาง เป็นวิดีโอ ไร้สาระนิดนึง <laughs> มากับลูกนะครับมากับลูก กับลูกกับแม่
เอาอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราเปิด
แปดสิบวิ่งก็วิ่งแปดสิบ วิ่งเก้าสิบเครื่อง จี พี เอส ก็ก็ลองละ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้เลือก
นะเดี๋ยวเราเอารถลงบ้านเบรกก่อนเบรกก่อน เบรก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  เบรกหยุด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 เลยเพราะเราเดี๋ยวเราจะกลับรถข้างหน้า
แล้วเบี้ยแพงไหมถ้าเกิดห้าปีต้องเบี้ยแพง
ไอ้ฟิวมาคุณแม่มา